ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือว่า สองสี่เก้าสี่ จอมพล ป. พิบูลสงครามเนี่ยออกนโยบายให้รวบรวมคนเวียดนามชายฉกรรจ์ที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดก็โยกย้ายมาอยู่ที่ภาคใต้
คือว่าเขาเรียกนะองค์เตี๋ยวองค์เตี๋ยวเขาเรียกว่าพ่อของแม่นะองค์เตี๋ยวซื้อยาสูบหน่อยพอพ่อของแม่เปิดประตูออกมาเขาก็เอาไปเลย
บางคนก็พูดว่าจะส่งไปเกาะตะลุเตาอะไรแบบนี้ก็พูดไปนั่นแต่ว่าพูดอย่างเดียวนะแต่เรื่องความจริงแบบไหนไม่เข้าใจนะ ก็ลือแบบนั้นนะครับ
หลังจากที่คนเวียดนามมาอยู่ที่นี่เนี่ยครับ ครอบครัวของเขาเนี่ยก็ตามมานะครับ
ที่พี่จำได้คือทำไอศครีมขายโตขึ้นมาก็ฝึกอาชีพ ก็ไปเรียนตัดผ้าที่กรุงเทพ
ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจจากเราเป็นบุคคลชั้นสองทำไงจะลืมตาอ้าปาก ให้เป็นเหมือนคนที่เขาอยู่ในท้องถิ่นได้นั่นอันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองเนี่ย ทุกครอบครัวสอนให้ลูกขยันแล้วก็ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย
สองสามขอไลค์มาหน่อย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะ mini heart หัวใจเล็กๆหนึ่งสอง